ศึกออกมาเชียร์ละครก๊วนกามเทพได้แค่ไม่กี่วัน พระเอกต่ายณัฐพลก็เตรียมโชว์ผลงานชิ้นใหม่ที่ภูมิใจนำเสนอสุดๆ อีกหนึ่งเรื่องคือ เพลิงพราย เปิดตัวนางเอกสาว Chompoo Araya กับการประเดิมงานละครให้ช่อง 3 เป็นครั้งแรก โดยนอกจากคู่พระนางจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดใจ ให้คนดูรอชมกันสุดๆแล้ว ชื่อละครอย่างลึกลับ ชวนให้ติดตามภายใต้เรื่องราวลึกลับเข้มข้น แบบไม่ต้องอาศัยเครื่องพวงมาปรุงรสเลยล่ะค่ะ
ผมเป็นตำรวจครับ เป็นตำรวจที่ค่อนข้างจะจริงจังกับงานกำลังตามคดีคดีหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงที่โดนลักพาตัวไปหายไปอะไรเงี้ยก็คือปลายลุงก็ซึ่งเป็นผีนั่นเองครับซึ่งจะมาสิงกับคุณเดือนอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบ พิศวงงงวยอยู่อะไรเงี้ยครับที่เราจะต้องตามเพราะว่าอยู่ดีเขาโดนเข้าสิงกลางคืนก็ไปฆ่าคนไปอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่นอนเพราะเรามีความรู้จักกับเขาส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
พลิ้ว มันเป็นผีที่แบบว่า คือมันมีความน่ากลัวแล้วมันก็มีเรื่องของการแบบว่าสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็คือมันเราต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อที่จะรู้ว่าแบบว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังแบบมีตัวละครตัวอื่นๆที่มันดูแบบเหมือนจะ contrast กับเรื่องแบบอย่างพี่เออนันต์อย่างเงี้ย
แต่มันก็มีตัวสีสันเยอะด้วยอะไรเงี้ย แล้วบางทีคนที่เล่นอยู่เครียดๆอยู่ก็มีมุมแบบกุ๊กกิ๊กอีกอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบ หลายแนวมารวมกันจับทุกอารมณ์อะไรเงี้ยมารวมอยู่ในเรื่องเดียวกันได้
ติดตามด้วยละกันเรื่องนี้อ่านบทแล้วสนุกมากค่ะเวลาเล่นก็สนุกเชื่อว่าตัดต่อออกมาได้ชมสู่สายตาคุณผู้ชมแล้วต้องสนุกแน่นอน